มาพี่น้องกินข้าวกลางป่าหลังจากขุดกิโลใส่คนละ ร้อยสองร้อยสามร้อยนี่แหละเนาะ
โอ้เฮ้ย
ยังบ่ฮู้ว่าไผสิได้หน่อยได้หลาย
สโน่ได้หมาน
เฮาประมาณหกเจ็ดสิบ
โอ้แน่นอนเว้ย เอาหกเจ็ดสิบลงที่โน่
กับข้าวเฮาก็สิง่ายๆเลย ปลาป๋องเลยปิ้งกบ
อืม
หมักพริกอ่าลุย ข้าวซ้อมกระติบ
จ้ำจ้ำ
แบบเรียบง่ายเลยพี่น้องเอ้ย
มาเด้อกินข้าวนำกันพ่อแม่พี่น้อง
อืม นี่
นี่เทใส่ถุงเลย
ว่าเราไม่ได้เอาถ้วยมาเราแบบเอาแบบลูกทุ่งเลยพี่น้องเอ๋ย
อ่าไอ้โน่กินเลยอ่ากินก็กิน ไอ้โน่นี่บอกให้จ้ำก่อนกินเลย
อืม
จ้ำเลย จ้ำให้เจ้าของเลย
โอ้ย
เอาโลดเอาโลดกิน
กิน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 
กินแล้วก็กิน
อืมเอออ่ะ
ลุย
ครับผม
ไอ้โน่หิวข้าวเอง อ่ากินกินกินจังเมื่อได้นี่ฝนสีห้ำเฮา
มามา
สีเปียก นี่พี่น้องกับข้าวง่ายๆปิ้งกบ แจ่วพริกดิบพริกหลอพร้อมข้าวเด้สองถุงใหญ่
อืม อืมอืมทำจริงสิ
เออนั่งดีๆ
ทำจริง
ซ้ำมันบ่อิ่มเด้เนาะ
นี่เหรอ อืม
กินอิ่มจังมื้อ
ใช่
กินอิ่มแล้วก็จังมื้อ
พริกหวานหวานอยู่เอาเลย
พริกหวานบ่ลุง
ครับ
พอดีแล้วครับรสมันจังชัดตวด
มันอ่อนนะ
<laughs> เขาเจ้าว่าคันบ่อยากให้มันเผ็ดนะให้กินเป็นหมากเลยมันบีมันจังบ่แตกเขาว่า
ใช่เคี้ยวกรุบกรุบกรุบเลยใช่
เออกัดบาดเดียวเลยเออ คันเฮากัดในบีมันแตกแล้วมันเผ็ด
เผ็ด
เขาเจ้าว่า
ต้อง กรุบกรุบเลย
เออกรอบๆเลย
อืมอืม
แซ่บๆพี่น้องบรรยากาศผู้กินข้าวตามทงไร่ทงนา มาจอดไว้เฮาใช้เวลาไป ตอนนี้บ่ายโมงพอดี
อืม
มาฮอดแปดโมงเนาะแปดโมงครึ่งเข้าป่าเนาะ
ครับ
เก้าโมงครึ่งสิบโมงครึ่งสิบเอ็ดโมงครึ่งสิบสองโมงครึ่ง สี่ชั่วโมงครึ่ง
อืม
ใช้เวลาขุดไปสี่ชั่วโมงครึ่ง กกหูน้องโตโน่จนแดงหมดยุง มึงเนี่ยทั้งคอนั่นเต็มอันหรือว่าหานดาดนะเฮ้ยไม่ใช่หานดาดนะ
เฮา
เอออยู่กับผู้
ตะกี้ป้ามง่าย
เออ นึกว่าอยู่กับคอพี่จนแดงมากเลย
เอาขนมพริกนี่หวานๆนี่
แซ่บๆพี่น้อง พริกหวานบ่ลุง
ครับ
พริกหวานๆเลย ร่มกับบ่มีเนาะ
ครับ
มันอยู่ป่าโพดแถวนี้มันมีแต่ป่าอ้อม
ก็ลมจะมาจากที่นี้ก็ไม่มี
เออมันฆ่าป่าหมด ก็เลยร่มบ่มี เดี๋ยวพ้อกันบรรยากาศตามป่าเนาะพี่น้องตามการขี่รถมันว่ามันสิมาราธอนส่ำใดเนาะขอตัวกินข้าวก่อน เมื่อเลยพี่น้อง โอ้ย ลุงเป็นคนขับเพราะว่าเขยหล่ากับน้องโตโน่ยังขับบ่เป็น พอทูๆไทยๆกับพ่ออยากเข้าป่าพู้นเลยคันไปได้อยู่คันใส่เกียร์หนึ่ง
อืม
จะงามได้แล้วสิฮอดใส่เกียร์หนึ่ง
อืม
เขาย่างเอาดีกว่าเรา
เอาอย่าง
เขาลงย่างเลย
ทางกับ อันนั้นซะเนาะ
อืม
หกหกซะ
แล้วไปทางครัว
แต่โบเข้าเทียงเรายัง
ที่รอก็ได้หลายเติบเนาะคนละ
หกเจ็ดสิบ
สองร้อยผู้สองร้อยก็น่าสิได้ผู้สามร้อยก็น่าสิได้
ก็เดี๋ยว
ผู้ร้อยหนึ่งก็น่าสิได้
เนี่ย
มันหลายเลยคุย
โตคือกุดโตคือกุดเอาหน่อยเด้อจ้ะ
ตื้น
เออ
โอ้
มันห้าว
หนาว
ห้าบา
มันหาบ่เว้าเลยจักเว้าได้มันลายได้อมันหาบ่เห็น
อ้าว
ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องมันสิปุบปับปุบปับเนาะทางเฮาเดี๋ยวสิให้เบิ่ง
ตอนนั้น
อีกจักหน่อยสิให้เบิ่งปานนั้นว่ามันลายเนาะลุง
เออมันหลายค่ะ
ก็เลยว่ามันหาบ่เห็น
ไปทางไหนวะนี่ป่ะ
ทางพูนตอนน่ะ ทางใดก็ได้รู้เว้ยไปแล้ว
ทั้งนี้มันจังไง
เออทางใดก็ได้
ไปทางมอไซค์
นี่พี่น้องทางเมื่อ
นี่
แถวนี้ยามใส่ไปกบใส่ไปขึ้นไปแถวนี้ลุง
นะ
มัน
ยามมันแต่ยังน้อยหาใส่ไปกบนี่รอขึ้นไปตามนี่
น่าจะเวิร์กไง
เออแถวห้องนี่
ยิ่งไอ้หลุมนั่นนะเออตามตาม
เออโดยนี่แถวห้องนี่
กบใหญ่
เออใหญ่แหละ
เอาเถอะ
ทางเฮาพี่น้อง
ไอ้
ตกล่องคักๆ
ลูก
ขนาดขนาดเลย เฮ็ดปวกก็ออกดีเด้แถวนี้ก็ได้ โอ้เขาเจ้าก็ขุดมีดีแหลกคือกัน
แต่นี่ขุดนั่น
เนี่ยลง
นะดีไซน์นี่เขาจะขุดเลย
โดย คันขึ้นไปทางนี้จักหน่อยนี่สิเป็นป่าเห็ดละโงก
ไอ้เจ้า
เห็ดละโงกเหลืองสิหลายแถวใน
ดีไซน์นะจะโน่พาก็ป่านะเจ้า
เออ
เขาเกือบล้มขี่รถ บ่แม่นซาเล้ง
บอก
มันแม่นซาเล้งก็เกือบล้มเว้ย ใครอยู่เกือบล้มบ่เป็นหยัง
อืมถ้าล้มลงงานโลก
ก็คนล้มนะที่มันเจ็บ โอ้มันไงพี่น้อง มีหอดปุยจิโร่ กลางทางก็ได้ อ๋อตลุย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 
งานนี้มันยังวางแผนเองนะดีไซน์นี่
แม่ลุง
วัตโนเข้าป่านั่นนี่ เจ้า
<laughs> เทกระจาดเลย
จะจับทิ้งอีก
<laughs>
งานงอกเลยโน่
ของจิลองไข่อีก
อืมเออ
โอ้
บ่ต้องไล่ดอกปล่อยไปเลย
เรียบร้อย จับทันไหมล่ะ
เออ
เออ
ไปจับได้จับเอา
เออ
ใครเลยสิจับได้จะเฮามันสิ
เออ
ยันบ่ทันมันเดี๋ยวเขาว่า
ดีนะโตโน่ต้อง
ของหาย
ไอ้โตโน่รับผิดชอบนะอยู่ข้างหลังเนี่ยต้องหายชัวร์นะ
เออ ทั้งทั้งของทั้งเสียม
เอาปุ้ย
ได้
ทั้งของทั้งเสียมเด้โน่เอ้ย
โตโน่ต้องรับผิดชอบนะ มีทางที่ไหนสมบุกสมบันด้วยเจ้า
บึบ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 เนาะลุงเนาะ
บึบแล้ว พอดี
รับ
พาไม่พอตำไปต่างหาก
โอ้ย
งานงอกเลย
คันเจอซาเล้งมานำกันนี่เห็นอะไรเนาะ
อ๋อหลบไม่ได้แล้ว
ย่อแหละ
ลง ย่อขามบ่
เออ
เดี๋ยวจะรีบให้ยกล้อข้างหนึ่ง
ย่อออกข้างนะ
เออ
ไปยกล้อข้างๆกันไป
เออ
มันก็ไปได้เออแต่โน่ <laughs> จะรอสุดใจ
บัดเอาออกค่าต้นไม้
แหลมเลย
อันนี้จะเป็นเทียงเขยหล่าพี่น้อง เทียงหน้าเขยหล่านี่เทียงหน้าพ่อแม่ไหม
ต้นใจเบอร์เลยนั่นเอง
ต้นไทรเย็นได้ลุง
ครับ
มีฮอดแมงอันนั้นได้แมงจกโจนะเนาะโน่เนาะเขาเอิ้นแมงจกโจเนาะ
เออ เออขายาวๆ
โดยอันนั้นเขาเอื้อไอ้เพิ่นได้อฮะ รถค่า
เกียร์หนึ่งนั่นนี่
เออแม่เนาะ มือก้อนมีได้แหวเด้อ เพิ่นเพิ่นมีหูซ้ำได้อฮะ อย่าปะมันได้เว
น่าแกหันมามองแล้วนะ
เอองานหลายพี่น้องเอ้ย
น่ะ
เจ้าเพิ่นฮู้
จ้าแกแกมอง
อืม
แกมองด้วยเนี่ย
เพิ่นฮู้อยู่ดอกปะ เพิ่นเอามาหาลกหญ้า
อืม
เฮาผัดเวหลายเฮ้ย มือผัดได้เวอีเนาะ มาแล้วจังหมามากับมีค่อย
อืม
ไม่ใช่เพิ่นเอาจับหันวังเสาร์นี่
เนี่ยมันเทียนก็มีด้วย
อย่าลง
ต้นมันเทียน
เออ
มันเทียนเยอะด้วยนี่
เออแถวนั้นก็หลายได้
เออ
ต้นมันเทียนนะ
แต่ดินทรายพอขุดดูมันขุดง่าย
เออ แซ่บอยู่ได้ผมว่าเนาะมันหอม
โอ้ทำหวานอร่อยนะ
เออ
ไม่กันนึ่งจิ้มน้ำตาลอร่อยนะ
โดยมันมันมันหอม
ที่บ้านชอบกินเนี่ย ใช่
แต่หัวมันก็บ่ใหญ่ปานใดไผกำลังเธอเขาก็ขุดคือกัน
กับนิ้วก้อยซ้ำนิ้วมือนี่ก็กำลังสวยขนาดนี้
โอ้ถือว่าใหญ่เด้อฮะ
ครับ
ยันแต่มันบ่ซ้ำนั่น
ถ้าแต่แถวโคกมันก็มันสั้นใช่ไหมนะ
มันมันสั่นเนาะ
เคยขุดจักเทื่อมัน มันเทียน้
โอ ยขุดง่าย
บ่เห็นเพราะ
โอ้ย
บ่เคยเห็นโอ้
โอ้ยคันนั้นคัน คันเคยไปเทื่อนึงเขาก็ฮู้เลยอันเครือมัน
ได้ว่าต้นมันเป็นแบบไหน
เออ
อืม
โอ้
เห็นแต่เขาขุดเพียงหัวเข่าจักมัน
โอ้อันนั้นมันเหลี่ยมเด้
โอ้ แค่หัวเข่า
อ๋อโต
โอ้พาตโนเข้าป่าจริงด้วยนี่
อืม
เดินโดนกรวดมันลื่นด้วยนี่
โด
ยิ้มบัดแก้ว
มันพาแผลเลยด้วยนี่
บ่แม่นเว้าเล่นๆบ่ สิเข้าอีหลี
อ้าวแล้วมาว่ามันมันแผลด้วยในดินกรวดอ่ะ
ดู โตก็นั่งทางท้ายนะเฮ้ยเฮานั่งทางหน้า
เออ
โตนั่งให้ท้ายสุด
มา
ทางใดลุงบาด ไปทางใดอันนี้
ตัดสินใจไม่ได้เลยมันสวยทั้งสองทาง
<laughs> เออ
ยิ้มแก้ว
พี่กูจิรอจอดคุดก่อนบ่โน่
อืม
โอ้
โน่นต้องมาแสดงคอนเสิร์ตเลย
<laughs>
แหกโค้งมากลางคุ้ง
มีรู้จะมาตาม ตามหญ้า
ยังลง
ไม่ว่าทางนะ
โด
นี่แค่นี้ผมไม่ได้ทำงานไม่มีเห็ดปอกเห็ดปอกเห็ดอะไรบอก
ดีๆนะคุณโน่ เรียบร้อยพี่น้อง ตัดตัดตัว
มาครับ
ครับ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 
จับหน่อยเลย น่าจะรอดแล้ว
เป็นอะไรโน่เป็นได
น่าจะรอด
โอ้ยจนได้ลงนางต่ำ
จะรอดสองคนเลยเจ้า
จนได้ลงนางต่ำ
อ๋อแรงเลย โอ้โหเลย
<laughs> จน มือรุดเลย ก้นขี้ทางได้โน่
คนทางไม่บ้า
มือรุดเอาหัวลงก่อน
เออแต่แล้วหัวขี้ทางซะ
ไม่กลัวแล้วกลัวแต่มันจะได้ชิ้นแก้วเดี๋ยวนี้เลย
<laughs>
เป็นผู้บ่าวฟันหล่อ
โอ้คัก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 
เอาหัวลงก่อน
โน่เป็นผู้บ่าวฟันหล่อตัวเลยจะโน่เจ้า
เหยียบเป็นเหยียบพี่น้อง
โอ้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 โน่โน่
โอ้ โอ้
แม่เด้
รู้แล้วคอยนั่ง มาจองทางหน้าก่อน
วันนี้มันไปยากกับมอเตอร์ไซค์ได้มอเตอร์ไซค์นิดเดียวมันก็พ้นหลุมเนาะ
โดย
อันนี้มันจะรูดเลยแล้วนี่ ได้เลยว่าไปตรงไหนนี่ ยอดก็ยอดไม่ได้รูดก็รูดไม่ได้
อืม ทางไหน
มันจะจะได้สามสิบ ยี่สิบสามสิบไอ้ชะลอยแล้ว
เออ
สามสิบชะลอยแล้ว
สูงสุดสามสิบ ต่ำสุดห้า โอ้โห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 
กวาดเลยจะโรค เห็นบอก
คักขนาดเลย
กวาดเลยจะโรคไม่เข้าใจครับ
โด คลิปนี้ก็ลาก็เด้อพี่น้องเด้อขอบคุณขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมพี่น้อง้
ไม่ โอ
สบายดี